กล้องตรงเนี้ย กล้องตำรวจอะ
อ่ะ
น่าไปขอลองดูขอเขาดูได้ไหม มันมีกล้องอยู่นี่ไอ้ตรงออกมาจากซอยเนี่ย
ซอยนี้มีกล้อง มีเหรอ
ที่ที่เนี่ยผมเคยเห็นนะมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ฝั่งบ้านเราอะ
อ่าไหนลองเปิดเคลื่อนไหวเลย ปกติเคลื่อนไหวปกติ จอดลงมา
หมูมันยืนกันนานเหมือนกันนะสองนาทีได้
อืมประมาณสองนาที
ผมว่ามันกะจะมาตัดอะแหละแต่คืนนี้มันสงสัยมันไม่มีรถจอดมันเลยตัดไม่ได้อย่างนี้เปล่า ไปแล้ว
อืม เดี๋ยวไปทางวัดธรรม ไปทางวัดธรรมสองวัน